ทุกคนวันนี้น้อยดาจะพามาคีบตุ๊กตากัน เย้ อย่างแรกเราก็มาหยอดเหรียญแลกเหรียญก่อนนะคะ นี่ได้เหรียญแล้ว จากนั้นเราไปคีบกันเลย เย้ นี่เราก็เลือกตู้คีบเลยนะคะ นี่ ตู้คีบที่น้องเดียเลือกอันแรกคือตู้จิ๋วต้องนั่งเลยเนี่ย นี่ เรามาคีบกันเลยไอ้น้อยเดียต้องนั่งนะคะ หยอดเหรียญแล้วก็คีบเลย มาลุ้นกันว่าน้องเดียจะได้ไหมลุ้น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 เอ้ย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 คีบเลย โอ้ไม่ได้เลยอ่ะทุกคน ไปต่อเครื่องต่อไปกัน นี่เราก็เดินดูว่าจะเอาเครื่องไหน มีตู้หลายตู้เลย มีตุ๊กตาแล้วก็ขนมด้วย นี่แม่เราคีบนี้ เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ ไปตู้ต่อไปดีกว่า มีตู้ขนมด้วย ขนม น่ากินมาก นี่จากนั้นเราก็ไปตู้ต่อไปกัน เราต้องหาตู้ให้ได้ว่าตู้ไหนมันคีบง่ายนะ ไปหาตู้กันเลย ตอนนี้เรากำลังหาตู้อยู่นะคะ นายเดียหาหลายตู้เลย นี่ ทุกคนเอาใจช่วยน้องเดียด้วยนะ คิดว่าวันนี้น้องเดียจะได้กี่ตัว ลุ้นกันนะทุกคน ไปหาตู้กันต่อ นี่เราก็เดินไป เลย นี่น้อยเดียเจอตู้นี้แล้ว ตู้นี้ต้องก้ม หรือว่ายืนคีบนะคะ นี่น้องเดียหยอดเหรียญแล้ว แล้วก็คีบกันเลย เฮ้ยลุ้นกันว่าน้องเดียจะได้ไหม เฮ้ยลุ้นกันลุ้นกัน เฮ้ย โอ้ไม่ได้เลยทุกคน เฮ้ยไปดูตู้ต่อไปกัน แม่น้อยได้คีบนะคะ คีบ เฮ้ยเกือบได้แล้วทุกคน เฮ้ยเกือบได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้น้อยเราจะคีบนะคะ กดคีบเลย เฮ้ยมันไปอ่ะเสียดายเลยอ่ะไปหาตู้ต่อไปกันเหลือเหรียญสุดท้ายแล้ว ไปกันเลย นี่เรามาเล่นตู้นี้กัน ตู้ตุ๊กตาจิ๋ว นี่ตุ๊กตาจิ๋ว จิ๋วมาก เราไปคีบกันเลย นี่ดูมีหลายตัวมาก มีโอกาสล้มมากเลย คิดว่าน้อยเดย์จะได้ไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ย อู้ไม่ได้เลยกูหนูไม่ได้อ่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย